สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ ประเด็นว่าจะไปตามเบิ่งคุณแม่จันลากับน้องตั้งเนาะเพิ่นไปเก็บเห็ด ประเด็นเลยสิพาพี่น้องนำส้มไปไปเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นได้บ่เนาะพี่น้องเนาะไปกันเลยพี่น้องเฮา ลุยเลยพี่น้องเฮา ต่อกันอยู่บ่ จอดดื้อหันอยู่ มีวะ
ฮะ
ได้วะ
ได้อยู่
ได้ได้สั่น
ยายอยู่ข้างใน
ไม่ไหน
ในอันบ่แลในในอันบ่บ่แล
สี่ดูทางไหน <laughs> เฮ็ดที่ยังไง สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาเอาอันนี้ยัดคอ
อืม สวัสดีครับน้องตั้ง
ครับสวัสดีครับ
มามาตอนไหนเนี่ย
มาแต่ตีห้าประเด็น
ปอดตีหาเนาะ น้ำมันนี่บ่มีบ่เบิ่ง
นี่เด้ มีแต่อยู่ในนี่
โอ้พี่น้องปาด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 บุกโม่บุกแตง เห็ดปวกจิกโอ้เห็ดปวก
นี่
ก็น้อย
พวกไอ้น้อยแต่หันขายแต่มันหันใหญ่เก่าๆบัดนี้ผมได้หมูใหญ่เก่าๆแม่น
เออไง เต็มเลยพี่น้องเต็มอันนี้ได้บ่เป็นหน่อยๆดิเนี่ย
ครับ
ครับไป
ครับพาประเด็นเข้าไปข้างในก่อน
ไป
ไป หาประเด็นอยู่หาโดนอยู่ดอก
อืม ว่า
ครับ
ประเด็น
แต่ว่าที่โทรมาแต่ตีห้าว่าเพิ่นนอนสะดอกม่วนเลยว่ะ
ประเด็น
โตกระทายเป็นอยู่
อืมประเด็น
ม่วน
ทางใดล่ะ
ฮ้อน
ไป
ว่าจะไปล้างรถเฮ็ดรถแล้วบ่รู้
เออ
แก พวก น็อตหยังมันหลุดออกเบิด
ว่า
ว่าบูเบิกหลาย จะได้เอารถคันนั้นออกมาขี่ละบัดนี้
อืม ไปบ่เศร้าเลย
ทางผมประเด็น ทางก็ได้ประเด็น ประเด็นจังยังไง
เออ เออ
มาเหมือนนะครับมาเอาอยู่นี่แหละที่วัดไทยส่งให้ประเด็นมาเอาเฮ็ดปวดกันมาคือ
อืม เนี่ยไม้ไผ่อยู่นี่นะมันจึงเอาไงเนี่ยคนบ่ขายวะ
ขายพระเจ้าขายให้กันขายให้ไปขายมาอยู่ เอาอุ้มนี่แหละ
เออเห็ดปวกอ่ะ
แม่น
เห็ดปวกไกลหน่อย
เฮ็ดอิหยังกัน
เห็ดอีหยังสั่น
เฮ็ดสายเบื่อ
ตายเบียร์ ครับพี่น้องพาพี่น้องมาชม
หน่อไม้ เฮ็ดสายเบื่อเด้อ
เออเห็ดอีหยัง
เฮ็ดสายเบื่อ
พาพี่น้องมาชมป่าเห็ดเด้อพี่น้องเด้อ
เห็น นิ่มทั้งบ่ใหญ่ซ้ำปากกาลูก
ที่ไส
อยู่อันนี่แหละก็เลย เห็นเออ พี่น้องนี่แหละ ก็เลยเอาอยู่บ่เจ้าไม่เอามาแล้วเพิ่นว่า
เออ
เอาก็เอาเลยซั่นผม
นี่มันเอาง่ายจ้ะ
ผมก็บ่อยากใกล้อยู่ดอก ผมบ่อยากเป็นภูมิแพ้
ทางใดอ่ะ ทางใดอ่ะ
มามาทางก็ได้ประเด็น
ไปยัง
ย่างมั้ย ย่านประเด็นนั่นแหละมาบ่ได้
หลอดหลายก็ปวดแอว หลอดปลาน้ำพญายหวานมือนั่นแหล้วหลอดปลาไผ่ปวดแอว
เอ้ยแล้วบ่ถือข้างอันนั้น
สองชั่วโมงสามชั่วโมงข้าหลอด
อ้าแล้วประเด็นบ่ถือข้างเมียบ่มีดอันมาให้ ว่าน ว่าน บ่ ขานรับเนี่ย นี่แหละมาเอาอยู่นี่แหละได้เฮ็ดปวกหลายหั่น
อืม
เอฟซีมันมักเบิ่งแต่ตอนนั้นพ่อเฮ็ดนี่
แม่น
ตอนบ่พ่อนี่โอ้ย
เก็บดีเลย
นางจุดนั้นเฮือหำไหล
ยังยังเฮ็ดยังออกกันนี่แม่
เฮ็ดปวก ออกเบิดละบัดนี้ ออกแล้วก็เบิดเลยเด้อบัดนี้ไปเลยเฮ็ด
หอดเนี่ย แม่นละ
อันเดียวดอกนึง
เฮ็ดอะไร
เฮ็ดปวก
ยายขนาดยังว่าเฮ็ดละโงกเน่าเบิดบ่อนเฮาเอาหั่นน่ะน้อย
ว่าซั่น
เออ
ออกไปเถอะ
มีคนเข้ามาเบิ่งเนาะ
ออกไป
แม่แม่จะลาก็อยู่ทางคนเนาะ
สิเข้าซะดอก ปักประเด็น ตาประเด็นไปหาอยู่ได้เลย มีดก็มีดบ่เข้าจักสิฟันปาดเอาก็บ่เข้า มาประเด็น มีหยังหลายใบไม้บ่
ฮะ
ใบไม้บ่
ไว้บ่อนบักหำเอากำเฮาน่ะเฮ็ดละโงกหั่นน่ะ
บ่
อ้อมโพนอ้อมบ่อนเคยเอาหั่น
บ่มีบ่มีคนบ่มีคนเห็นติยาย บ่มีคนเห็น
เขาบ่ได้เขาบ่หา
ขออยู่ขนาดเสือกับสูง สูงว่าสูงว่าสูงใหญ่ขนาด
<laughs> เอ๊ะต้นก็เข้าเนาะ
นก นี่แหละห้อยเกี่ยวประเด็น
เออ
เฮ็ดปวก
เป็นแปลนวัดเด้
แม่น โอ้ตัวน้อยๆนึงที่เข้าเป็น คักแท้ ตอนนี้บ่อไผ่หุ่น ไปได้บ่ เดี๋ยวก็เบิ่งอยู่นอกก็บ่ได้
โอ้
ได้ดอก
แม่สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่เพิ่นยางมาก
ได้อยังบ่
ฮะ
เดินยางมากก็สิเมื่อย
นี่เด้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 
โอ้เฮ็ดละโงกก็มีตัวนั้น
นี่นะนี่นะ นี่นะนี่นะ
เออเออ
โอ้น้ำไหลหลาย
กับอันไปเก็บเอาเห็ดปวกหั่นแหละ
เออ
พากันเก็บเห็ดปวกไปแจ้งพอดี
บ่ทันเขาเจ้าเขาเจ้ามาเกี่ยวก่อน
บ่ทันกับเจ้า
ได้เฮ็ดปวกแกหน่อยเต็มเลย
อืม
เต็มตะกร้าแล้ว
นี่ขางามๆเลย
เออ
เมื่อกี้นี่เขาเจ้าก็มาแต่ทางนั้นออกมาเบิดแล้วครับ
เออ
อันพ่อใหญ่
เฮาก็ไปดอนแหละบาด
ฮะ
ไปดอนยังว่าไปหาเห็ดพึ่งทามน้ำยังว่า
เออไปกินข้าวกินน้ำจังไปตัว
พาลูกไปถ่ายอีกจักเล็กจักน้อยก่อนแม่ได้มาแล้วลูก
เงินเฮือนเนาะเฮ็ดหยัง เอารถ เอารถไปนั่นคนไม่เห เช็คเบิด
พามันไปถ่ายก่อนแม่กลับไปกลับมาเถอะเดียว
ทุกอันจังไป มันบ่แล่นหนีดอก
บ่มันได้จักคิดจักใดก็ก่อนเลย
เออก็ได้แหละก็พาไปเที่ยว
เจ้าว่าคือไปทางนั้นแม่
เออออกมาทางนี้
คนมักอยู่ที่ขันทางเป็นแปลนน่ะ
ผมอยากเฮ็ดเล่าเรียนหนี
ตั้ง มันเด้อตั้งมาเด้อ โอ้เฮ็ดตายเบี้ยได้หลายเนาะ
แม่น เฮ็ดบ่ตายเบื่อบ่
โอ้ยหมุนน้ำคุณแม่พี่น้องเอ้ย พาหมุนไปเลย
ออกกำลังกายมื้อนี้พอดีน่ะ
เออ
ออกกำลังกายมื้อนี้พอดี
ออกกำลังกาย ออกกำลังกายต้องมื้อเช้านี่
แข็งแรงเลยเนาะ
หางปลา โอ้นี่ นี่ก็ปลาป่ามเนาะพี่น้อง ปลาป่ามบ่ออกว่าใหญ่
โอ้ยจิ๋วน้ำข้างเก่านี่ปวดที่ให้ขนาดนี้
อืม ปลาปลาป่าม
โทรศัพท์ผมอยู่ในรถ
พอเพิ่นมาอัน ปลูกเฮ็ดอยู่ปลูกอยู่คาใส่เลยเต้าบ่ออกมา
อืม
มันใส่มัน แม่มาแต่ไปร้อน
โอ้จุก
จุกยัง ตั้ง
น้ำนี่แหละประเด็น
จุกน้ำกินน้ำไหลกินน้ำไหลจุก
น้ำนี่ ครับ เอิ้นเด้อ ประเด็นมันจังเข้าไปเทื่อเดียว ประเด็นมันยังกรอบนี่
ยุ่งก็ไรขนาดแดดออกแล้วก็ได้
ประเด็นมันยังแข็งแรงอยู่
<laughs> ปวดเอวดิ ก้มหลายสูงคนสูงก้มนี่ปวดเอวหลาย
แต่ผู้เตี้ยๆมันยังไวไวไวอยู่
โดนโดน โดนโดนไปก้มนี่โอ้ปวดเอว
บ่
แต่บอกนี่มันเนี่ย
ถ้าสั่นมาเนาะ
ที่บ่ออกเพิ่น
ผู้สูงเนาะหาปองแต่พอดีเหมาะๆเขา
อืม
เนาะ
แต่ว่าผู้เตี้ยเนี่ยทางใดเนี่ยเขาได้เบิด
<laughs>
พอแต่ให้มีเห็นเห็ด
เออ
แต่บ่ถืออย่างหนึ่งกับบ่แล่นกะ เยื่อนล่ะ
เออ
มันยางต่ำหั่น
บ่ได้อีเที่ยวสามล้อมามา
โอ้ยสิมาหลายมื้อนี่ล่ะยากนำเห็ดนี่ล่ะ หันเอาเฮ็ดหันก้อนหันเดี๋ยวมันสิแล่นหนี
โอ้เว้าพูดถึงว่าให้เบิ่ง
แล้วสิพามาเอาดอกเอาทำใด
ฟื้นบ่
อืม
นี่แต่แต่ไหนคันนี้
ให้เอาเฮ็ดเอาเบิดก้อนหัน เอาสิพาเนี่ยคนกับข้าวก็บ่ได้
ขันยางในป่านี่บ่ทันย้ายเด้อพี่น้องเด้อขันยางในเมืองนี่ใต้ใต้เด้ทางเป็นเปลี่ยนก็ได้ในเมือง
ไฟกับพ่อนั่นนี่เนาะมันขึ้นนี่ปกติได้เอาไฟโทรศัพท์เนี่ยเอา ไฟโทรศัพท์เนี่ยแห้งกว่าอันไฟสายอารมณ์
ไฟ ไฟหมด
แม่น เพิ่นเอามีดเคาะบ่ได้ ตัวตัววางออกรถแจ้ง
เบิ่งเฮ็ดพอบ่
แม่น
เออ
ป่าเฮ็ดพอบ่อนนี่หันแต่ว่าหันจักมันสิขึ้นบ่ขึ้นหั้นนะ
เออ อืม
ถ้าเขาหาอยู่ทางนั่นน่ะคือบ่มี
ถ้าเอาถ้ามันออกก็ออกคือกันอยู่นี่ก็ได้เข้ามาเคลียร์เบิ่ง จุดมันแตก
พยายาม พยายามอยู่เฮือนก่อนสิมาเอาเฮ็ดหันบอกว่ามา ไปเอาเฮ็ดเด้อ
เออ
เดี๋ยวว่ามาเบิ่ง
เออ
ตั้งแต่พัดตั้งแต่เฮ็ดออกมาเนี่ยตั้งแต่เฮ็ดเริ่มแรกพุ่นเฮ็ดเพิงพุ่น
อืม
บ่ค่อยได้จักเทื่อเฮ็ดแต่ย้อนว่ามาเบิ่ง
<laughs> บ่ได้
มันใหญ่ซ้ำนี่แหละจูมซ้ำนี่ก็มาฮอดปึ๊บเห็นอยู่เด้
เออ
โอ้ยมื้ออื่นกูจังมาเบิ่งใหม่
เออ
แต่บ่เอาแหม
บ่ได้ว่ามาเอาเฮ็ดติ
แม่นแต่ว่ามันขึ้นกับผู้เชื่อดอกอันนี้
เออก็เออก็
ก่อนสิมาเอาก่อนเฮาสิออกจากเฮือนเขาไปเฮาสิพาไปเอาเฮ็ดเออมันสิได้โลด
เออ
ไปเฒ่าเขาสิพาไปเบิ่งเฮ็ดนี่พาไปเบิ่งซื่อๆบ่ได้
<laughs> บ่ได้โอ้แม่นนี่แหละนะ
ผมบอกเล่าหลายรอบอยู่
เออ
มันจะไปเบิ่งเฮ็ด
มาเบิ่งบ่อนนี่นะน้อย
ลักษณะนี้
บ่มันเน่าแล้ว
มาเบิ่งอย่างนี้นะ
บ่อนหมอเอานี่แหละ
อีหลีได้บ่เด้อเด้อ
เคยหวังก็หวังได้ยายนะ
เออมันเน่าไปแล้วลูก
แต่ว่าบ่เอานี่เบิ่งโลดสิได้เฮ็ดโลด
เออ
มันเน่าไปแล้ว
โอ้ข่อยขี้ปม
บ่อนตัวเอานี่นะน้อย
เออ
เน่าเป็นแถวเลย
สิได้ เอ่อเอาเฮ็ดเปล่าไปให้แม่อ้อยเพิ่นล้าง
เออเออเขา จุ่มเขาเจ้ามาหน้าเขาเจ้าก็บ่เห็นเนาะ
โอ้ย
เมื่อกี้
เจ้าว่าจะคนบ่ได้เลยผมเห็น วังเอ่อหกโมงนี่
เออ
เตี้ยเลย
สี่ห้าคนหมดอ่ะ
ถ้าลงไปเบิ่งเฮ็ดอันถ้าลงไปเอาเฮ็ดอันนั้นก่อน
เขาเจ้าก็บ่เห็นว่ะ
ฮะ
เนาะ
เขาเจ้าบ่เห็นเนาะ
ย่างกาย
เฮ็ดลูกค้ากับแม่กัน
เขาเจ้ามาเบิ่ง
เขาเจ้าบ่เบิ่งเออ
ข้ามกับแม่เตี้ย
แม่น ฮะ
เขาย่างลงไปเบิ่งเฮ็ดต้นข้ามเอาเฮ็ดต้นข้าม
เออเออบ่เกี่ยวเฮ็ดนี่ขึ้นมาให้แม่อ้อยเพิ่น
พี่น้องเบิ่งเฮ็ดเพาะ
นี่พอเด่นสิเห็นง่ายอยู่ดอกถ้าเห็นแบบนี้
เออ
อืม
อันนี้เน่าแล้วบ่เนี่ย
บ่
เออ
เฮ็ดพอดหนังอันนี้บายเบิ่งพอเด่นมีเบิ่งก็ฮู้ดอก
เฮ็ดเพาะหนัง เออ
แตก เข้า
เอาละ
แม่น น้อยๆหนึงเด้มันยังบ่ใหญ่
เออ
พุ่นพอเด่น ได้สิบ่ทันเพิ่น
เฮ็ดล่ะ
จักพูดแล้ว นั่น
มาเอาให้ก่อน
ไว้ก็มาแล้วเนาะเว้าปาน อันนั้นหลายอันนี้ก็เด้อ
บ่นะค่อยเอาให้
เออบ่สิโทรหาบ่เด่นไหมอื้อหยังก่อน
เออ
เฮ็ดตัวนี่
เฮ็ดหยัง เฮ็ดละโงกบ่
เฮ็ดหน้าขาวบ่เด่น
โอ้วันเฮ็ดละโงก
ฮะ ผมบ่ได้ยินดอก
เจ้าจะไปไสนะ เอารถมอไซค์ลงไปได้ยังบ่
เออเออ เอาประเด็น ปีลงไปพุ่นละใช่
อ่า ก็ตามดูคุณแม่เนาะพี่น้องเนาะคุณยายเพิ่นสิไปหาเห็ดนี่หยัง เบิ่ง บรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องโอ้เขาก็มีแต่หญ้า มันบ่มีน้ำนะพี่น้องเพิ่นว่านเขาแล้วเพิ่นนี่หญ้า ขึ้นเต็มเลย บรรยากาศ เขาก็มีแต่หญ้า ห้อง จะมาหาเห็ดหยังแม่น
เฮ็ดลูกค้ากับสิไปเบิ่งเฮ็ดเพิ่ง
อืมมันเคยออกบ่
อืม น้อยเอาอยู่บ่บัวไปปลูกอยู่บ่ ต้นบัว
บ่เอาหรอก บัวนี่มันเป็นหนาม
อืมมันเป็นหนาม
บัวแดงคืออยู่
พระเจ้านี่หันมันคือเป็นวีเป็นวีอยู่เลาะนี่เลาะนี่
เออ
บัดมันคือบ่ทันมันคือบ่ออกหนวดนี่หั่นนะ
อืม
หรือว่ามันยังบ่ใหญ่หรือว่ามันจังได้เฮ็ดเป็นตาบ่นี่ เออเป็นวีเป็นวีอยู่เด้อ เลาะ
ทางพุ่นได้สันทางหลังบ้านเจ้าพุ่นได้สัน
ทางไหน
ที่เจ้าเคยพาไปหลังบ้านนะ
เออยังบ่ไปอ่ะนะ มันออกอยู่พูน เมื่อคืนนี่หันเด้มันออกจนจนว่าเท่าน้อยหันเวลา
อืม
อันเมื่อคืนนี้เนาะอันแม่ได้อันกบสองตัวถูกป่ะ
อืม
เมื่อคืนนี้แม่ไปซ่อนหวกหวกแม่ก็ใส่อยู่ในตู้เย็น เกือบบ่ได้เฮ็ดปวกก็ได้คนเล่นเข้าป่าวุ่นวุ่น เก็บออกมาแล้วค่ะเจ้าเล่นเข้าไปโอ้ยเบิดแล้วน้องเฮ็ดว่าซั่น
อืม
เอ้ยได้เฮ็ดปวกเต็มมันนี่เลย ออกไปด่างเขียว
เขามีแต่หญ้าเนาะ
บ่งามอย่างน้อยคันเพิ่นบ่ดำบ่หยัง
มันจะได้กิน จะได้กินบ่ล่ะ
งามคันบ่ค่าหญ้าเจ็บเสีย
อืม มันจะได้กินบ่ในหญ้าว่าอะไร
เรามันเป็นดีเป็นดีอยู่เลาะจังซี่จังซี่จังซี่ แม่หาได้สามกระตาสี่กระตา
อืม
แม่มาหาหั่นช่วงมันออกใหม่ๆนะ
อืม
คนบ่ฮู้จักแม่ลงมาเก็บเห็ด ตะไคร้แล้วแม่ก็ โอ้ยลงไปเบิ่งเห็ดอันเพิ่งทามบ่นี่ก็น่ารถว่ามาแล้วว่าเป็นคือขึ้นไป โอ้ยใส่คุกเสื้อแล้วก็แล้วให้ย้อนได้ถุงปุ๋ย ได้เงินเจ็ดร้อยเหรอน้อย
อืม
แต่ว่ามันเต็มตู้เลยได้ แม่อัดเต็มตู้แล้วช่วงอันอีนางขวัญเอาลงไปหน้าหลายๆลังนะ
พูนปลาอั่น ผุนมันจังออก
เออแม่สิไปสุรธามสุนะเฮ็ดเพิ่งอัน
อืม
เฮ็ดเพิ่งทามก็ออกความโปรตีนโปมือ
ปลาอั่นทั้งบ้านเสี่ยวจะอยู่ผุนออกอยู่เฮ็ดอยู่ค่า
อืม เฮ็ดเพิ่งทามกับความโปรตีนโปมืออย่างไรเฮ็ดเพิ่งทามก็ได้เพื่อนบักเตี้ยออยเอาได้หันจังมาหัน
อืม อืม
อุ้ยตื่นแล้วตื่นแม่นอนได้ประมาณที่สอง แม่ มันเคยได้ดอกใหญ่ๆนี่นะอ้อย
นี่เพิ่นก็กัดด่างเนาะพี่น้อง
แต่หน้าสองดอกนะ
เพิ่นกัดด่างเอาปลาเนาะนี่
ได้สาม ปลาข้าว
ปลาซิวบ่อนที่ว่ายว่ายอยู่ เพิ่นกัดปลาเอาด่างบ่โอ้เอา
อัน
ปลาบ่
นั้น อัน ดักปลาเอาปลาข้อนี่แหละ
อืมเพิ่นดักปลา
ก็มาอย่างกับปลาข้อปลาไปขายหนนะ
อืม
อัดแน่ขายแน่ เขาก็ได้รายได้พอได้ใช้บอกผัว ลูกแต่เช้าแน่มันทันขึ้น บอกได้บอกว่าบอกบอกได้ อยากคือมีรายได้อยากเขาใช้เป็นเขาก็ต้องหาเป็นหา
แม่น
เขากินไปเลย
ต้องอาศัยเจ้าของแล้วอาศัยคนอื่นบ่ได้เด้ต้อง
ถ้าคันเว้าหลายก็ผิดกันบ่อยากผิดกัน
ต้องอาศัยเจ้าของเฮ็ดหยังก็ต้องอาศัยคนเจ้าของเพิ่งเจ้าของให้มันได้
แม่หันใจแม่หันอยากไปโลดอยากไปโลดโลดได้แม่ เอาคนเคยไปหามา
เออ
มันงวดนี้มันคือบ่เห็นสิเด้ เป็น
สาเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไอ้เด่นเพิ่นมาเอา เพิ่นเล่าให้ฟัง เพิ่นก็เจอกับไอ้เด่นกับบักหมีอยู่นี่หัน
มันเฮ็ดหยังซั่นนี่
ที่แรกหันลงมาหาเฮ็ดอันอยู่ค่ะ
อันนี้มันเฮ็ดหยังซั่นเฮ็ดเฮ็ดตีนแฮดโอ้เฮ็ดอันนั้น
ปาดพากันยากกันเลยบัดนี้ บักหมีมันแล่นใส่เอาใส่เอาจนขาแตก
อืม
มันบ่มีไผเอาจักเทื่อหลายอันนี้คนบ่รู้จักหลายจักเทื่อหลายหน้าน้อย
อืม
ย่านงวดนี้ย่านมันบ่ทันละออกแม่ว่าเนาะ
อืม
งวดนี้เนาะ มันหายากได้ มันออก งวดนี้มันยังบ่ทันละออกแม่ว่าไอเด่นลงมาบ้านเข้าหันได้เมื่อกระตานี่มีแต่ขาห้าวว้าย
อ่านกคดเนาะ
ขาห้าวอีหยัง อ้อมซ้านี่เลยเราคิด
อืม
บ่แม่นกระตาแล้วคุนี่แหละเรามาเรามาบ้านเข้าหันนี้เนาะเราก็ได้ส่งซาขึ้นไป
แสดงว่าท่านดอก
อืมยังบ่ทันออกงวดนี้ฮะ อืมถ้าออก อันกบอันที่แม่จับบ่ได้หันเลยเด่น
นี่ยาแฝก หืม
แม่เนี่ยมาวนเอาเมื่อคืนนี่ค่ะสองตัวนะ
อืม
แม่จับบ่ได้นี่นะบักต้าไล่ ก่อนมันก็ลง ตัวนึงก็ขึ้นป่านะ
อืม
ที่แม่เว้า บาดทีนี้รถ แม่ไปซ่อนหวกเมื่อคืนนี่แหละ โอ้ยกระหย่อนมันบ่อยากออกแม่น้อย พ่ออย่างวะติ
อืม
เพราะว่าเขาจูดป่า
อืม
เรือมันน่ะนะนะ เขาจูด
ไม่เขาเจ้าจูดแล้วนะ
อืม มันเลยอยากออกเนี่ย มันป่าหญ้านี่จูดแล้วมันโป่งขึ้นงามแต่ได้เนาะ
เออ
นี่นะห้อยหัวมันน่ะ ยังเขาก็ได้จูดได้ตอนแม่มา โอ้ยแกอ้อมขึ้นมาทำไม ควรมา เอา น้ำไว้ผมน้ำลมบน
มีอยู่อยู่หน้ารถข่อยนะ ธรรมศาสตร์พี่น้องส้มธรรมศาสตร์เนาะ
ธรรมชาติแหละกูนะ วิวกันนะ
สวยงาม
งามเลยกูระดอกบัวเด็กก็ได้เต็ม นี่หนอง ออกเบิดอะไรอยู่เลาะนี่
ไปเบิ่งถ้ำผมจะออก
เออแม่สิไปเถอะนะ แม่บอกมันเนี่ยแม่กินข้าวตีห้าเอาแม่เนียงมาขามสวน เอาข้าวเย็นนั่นที่เอาเมื่อเมื่อคืนนะ
เฮ็ดปวกตาบกออกอยู่ถ้ำ
อืม แล้วสิให้แม่กินอีกแม่ก็จะสิเอาท้องใส่ท้องเนี่ย คันแม่ตั้งใจว่าสิไปแล้วแม่รีบกินข้าวโลดอ่ะ คันแม่ว่าแม่สิปลุกถูแบบมันหายว่าปลุกคนนอนเหมือนกัน
โอ้เขามาบ่ได้ดอกส่งเขานอน
อืมก็เลยบอกปลุก เออเอาแจ้งแล้วจังสิโทรบอกเขาว่า
เขานอนมาเช้า เขานอนมาเช้าข้อยก็ตื่นแต่เช้าข้อยก็ถางหญ้าสวนข้อยจนแล้วข้อยจังมา
อืม แม่ก็ นอนโอ้ยกินลำไยอย่างนี้นี่ได้ห้อยเขาเอาน้อยมันมาเกิดข้างทางนี้เลยเนาะ
อืม
อันที่ว่าเราได้เห็นหน้าน้อย
อืม
ที่เราเว้าให้ฟังเอามาแต่ใส่บอลเขาเอาหันได้นั่งแล้วว่ะ มากินมากินเนาะ
มันบ่ได้ออกตลอดอัน
อืมแม่ก็ยังบอกอยู่ว่ามันบ่ได้ท่าตู่เด้อ มาท่าไปแน่
มันออก
เนาะยังบ่ออกไปเฮ็ดที่ท่าก็ยังบ่ออก ฟองป่านี่
หืม
ว่าฟองป่านี่
นี่หยัง
ฟองป่าหยัง ปลาดุกที่ป่า เห็นเนาะ
อืม นี่ยังเกาะ
ฟองปลาอีหยังวะอันนี้คนนี้
เราก็บ่เห็น
ขาว โอ้ยน้อย มันก็หาที่แม่นละน้อยมันเท่ามันเน่าเบิดน้ำก็ท่วมผู้ใดเฮ็ดอยู่ฟ้าเห็นเนาะ
อ๋อ
อันน่ะเห็นเนาะ
อ๋อ
เลาะริมฝั่งฮะมันบ่แม่นฟองแล้วมันก็ไปตอนเฮ็ดอยู่ฟ้าเด้มันเป็นเท่าเบิดเนาะมันออกกับผู้ละเนาะ ผู้ละเนาะ
อืม
แนว แนวดังตบ ว่าอยู่ว่า ตบหก ดังตบตบก่อนนะ ตบได้บ่ฮึ เอาไม้เอาเล็กมันไปปลูกใส่ไม้น้อย
อืม
เขามัดอยู่แต่ แม่เฮ็ดอยู่ฟ้าเป็นเท่าเป็นเน่า เวลาน้อยเห็นอ่ะอยู่เลาะริมฝั่ง
อืม
เท่าบุ ดอกเป็นสูง
มันก็เกิดต่ำโพดเนาะ
เออดอกต่ำเป็นเท่าเป็นเน่าเบิดละ
ออกต่ำโพด
แล้วก็มันก็เริ่มออกที่แรกแน่มันหลาย ดูค่ะ
ว่านี่มันก็ฮ้อนก็เอามันก็เป็นแต่เฮ็ดออกก็ได้
เห็นแล้ว
เอาคักแนวว่านี่
ทีละน้อยมันมันออกมันออกต่ำๆนะเนาะนะมันเน่าอ่ะแต่ว่ามันบาดมันเน่า
อืม
เห็นเนาะ
นี่เนี่ย
ออกมาบ่หลายเนาะ
อืม ออกต่ำโพด
ต่ำ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะน้ำมันใส่เสียเลี้ยงคือกันแต่สองคนอ่ะ
ป้าหลานเนาะ
พี่น้องนี่อันคืออันเฮ็ดปวกปวกเฮ็ดปวกไก่น้อยบ่เฒ่า
เฮ็ดปวกไก่น้อย
เฮ็ดปวกไก่น้อยที่คุณแม่จันลาเพิ่นไปหามาเนาะแม่ไหวเพิ่นกำลังเฮ็ดอยู่ ครับพอดีเลยมาถ่ายเบิ่งว่าเพิ่นได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะก็ถือว่าหลายเติบเลยพี่น้อง เต็มมันนี่เลยก็สิเสียงไม่เสียงรบกวนแน่จังหน่อยเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า เพิ่นติดสตาร์ทรถอยู่ข้างบ้านนะ เฮ็ดปวกไก่น้อยเนาะพี่น้อง ครับพี่น้องคลิปนี้พอเด่นก็จบไปซ้ำนี้เนาะ คลิปหน้าจะกว่ากับพ่อเด่นไหมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ